นี้ผมจะพามาดูบ้านที่ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ไม่ต้องซื้อเลยนะครับแต่ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูบ้านที่ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ไม่ต้องซื้อเลยนะครับแต่ว่าเราอยู่ได้ฟรีนะครับเดี๋ยวพาไปดูนี่นะครับวันนี้ก่อนอื่นพามาดูสวนนะครับพื้นที่ภายในบ้าน อันนี้ก็จะเป็น สวนนะครับปลูกต่างๆนี่ปลูกต้นนี้นี่มะพร้าวน้ำหอมนะครับแต่ว่ายังไม่ออกนะครับ10ปี อันนี้ก็จะเป็นสวนผักสวนครัวอันนี้ ไม่ได้ทำแล้วนะครับถ้าทำจะเป็นพวก อะไรถั่วฝักยาวนะครับแต่อันนี้ มันเก่าแล้วไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยอันนี้ก็เป็น เมื่อก่อนนี้ผมจะปลูกพวกผักคะน้านะครับตรงนี้แม่จะปลูกผักคะน้า ต้นหอมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ มันแล้งนะเพื่อนๆมันหน้าร้อนก็เลยแห้ง ต้นมะนาว ครับ นี่ก็ศาลพระภูมินะครับอันนี้เพิ่งตั้งใหม่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของที่จอดรถบ้าน ที่อยู่อาศัยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนี่ ที่จอดรถอันนี้หน้าบ้านนะ อันนี้มีสนาม ฟุตซอลที่มันเก่าแล้ว นะครับอันนี้ที่จอดรถอันนี้ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนเลยปลูกเองไว้ที่หน้าบ้านนะครับ สวยไหมล่ะ นะครับนี่นะครับเป็นบ้านที่เราอยู่ฟรีมาผมอยู่มา10กว่าปีได้นะครับเป็นบ้านไม้ธรรมดานะครับนี่ ครับไม่เสียตังค์เลยสักบาทเดียวนี่มี อยู่ฟรีนะครับ มีห้องนึงนะครับนี่ห้องนี้ ข้างในก็ ถ้าใครอยากดูข้างในก็ต้องรอคนติดตามเยอะก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับหนึ่งหลัง อันนี้เราก็ต่อเติมเองเป็นที่จอดรถนี้ เป็น หลังคานะครับ บริเวณรอบบ้านนะครับ ไม่ใช่หลังนี้นะ <laughs> นี่ อันนี้พื้นที่ภายในสวนนะครับที่เราถ่ายเมื่อกี้ นี่นะครับที่บ้านหลังนี้ฟรีก็เพราะว่า พ่อทำงานรถไฟนะครับอันนี้เป็นบ้านพักของรถไฟ ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ก็10กว่าปีได้นะครับเพื่อนๆ ผมมาอยู่ตั้งแต่ประมาณป.1 นะครับอันนี้ผม เรียนจบแล้ว นี่นะ บ้านฟรีนะครับไม่เสียตังค์เลยแต่อาจจะ พ่อทำงานรถไฟนะครับใครอยากอยู่บ้านฟรีต้องให้พ่อทำงานรถไฟนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในนะนี่ครับบ้านฟรี มีอยู่จริงครับบ๊ายบายครับ